Megalodon ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ คุณเคยได้ยินตำนานของ Megalodon ไหมคะ ฉลามยักษ์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่มีความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร และฟันขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันสูญพันธุ์ไปเมื่อกว่า สามจุดหก ล้านปีก่อน แต่ถ้ามันยังไม่หายไปล่ะ หลายปีที่ผ่านมามีรายงานจากนักประดาน้ำและชาวประมง ที่อ้างว่าได้เห็นเงาขนาดมหึมาใต้ท้องทะเลลึก บางคนเล่าว่าเรือประมงถูกอะไรบางอย่างขนาดมหึมาพุ่งชนจนเกือบล่มในมหาสมุทรลึกกว่า สามพัน เมตร ยังมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบ แล้วทำไม Megalodon จะไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ที่นั่นได้ล่ะ ภาพจากกล้องใต้น้ำบางภาพ จับเงาขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุได้ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าอาจเป็นสายพันธุ์ของฉลามโบราณ ที่มีวิวัฒนาการเพื่อเอาตัวรอดจากการเปลี่ยนแปลงของโลก หาก Megalodon ยังมีชีวิตอยู่จริง มันอาจจะซ่อนตัวใต้เงามืดของมหาสมุทรแปซิฟิก หรือหลบซ่อนในหลุมลึกมาเรียนาที่มนุษย์ยังไม่อาจเข้าถึงได้ หรือทุกครั้งที่เราล่องเรือกลางมหาสมุทร เราอาจถูกจ้องมองจากใต้ผืนน้ำอันมืดมิด โดยสัตว์นักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Megalodon ความจริงอาจซ่อนอยู่ในความลึกของมหาสมุทรที่มนุษย์ยังไม่สามารถสำรวจได้ทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่า Megalodon ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ